สามทีมน้องใหม่ต้องเลื่อนชั้นขึ้นมาเราแพ้หมดเลย มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นเรื่องของเกมปกติแล้วเพราะว่า ทุกทีมก็มาเล่นเกมรับแล้วก็โต้กลับอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยคุณภาพที่เรามีในแดนบนอย่างที่บอกว่าถ้าขึ้นเกมไปแล้วมันเสียบอลง่าย หรือแบบไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้มันก็เป็นเกมฉวยโอกาสของคู่ต่อสู้ให้เรา โดนโจมตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ต้องคือด้วยตัวผู้เล่นที่มันเหลืออยู่มันก็ไม่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนแท็กติกได้มากมายให้สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้อย่างเงี้ย
ครับตอนนี้กลัวไหมครับว่าจะส่งผลกระทบไปถึงแชมเปี้ยนลีกด้วย
คือด้วยตัวผู้เล่นที่มีอยู่ตอนนี้ทุกคนล้าแล้วก็ตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่า <laughs> มันก็ไม่ได้บอกว่าเราสามารถที่ จะชนะได้ทุกทีมอะไรเงี้ย ก็อย่าง AFC เกมมันก็แท็กติกมันก็แตกต่างกันนะรับและโต้แต่ว่าพอเกมเจอไทยลีกมันต้องใช้คุณภาพผู้เล่นที่ไป สร้างสรรค์โอกาสในแดนบนซึ่งเรามีไม่เพียงพอนั่นแหละ
ครับขอบคุณครับ